Come on. Turn it, turn it, turn it up. Ooh, yeah. Turn it, turn it up. Turn it, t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 urn it up. Turn it, turn it up. Turn it, turn it, turn it up. Come on, baby.
ก็ถ่ายปก FHM ค่ะ ในความรู้สึกตัวเองเหรอคะเป็นคนเซ็กซี่ไหมก็เราก็อยู่กับตัวเองเราก็ชินแล้วอะค่ะ ก็เลยไม่ได้ รู้สึกอะไรอย่างของของเราอย่างเงี้ยเราก็เห็นมา 20 กว่าปีแล้วอะไรเงี้ยแล้วอาบน้ำเราก็ดูตัวเองเราก็ไม่ได้รู้สึก เสน่ห์หรอก็คงเป็นความ ตรงไปตรงมาอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีอารมณ์ขันนิดหน่อย เรื่องโครงสร้างอะไรเงี้ยมันก็คงจะแตกต่างกันอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็ฝรั่งอาจจะได้เปรียบเรื่องช่วงตัวยาวอะไรเงี้ยใช่ไหมคะแต่ว่าคนไทยก็ ชมว่าผู้หญิงเอเชียเขาจะมีความกลมอะซึ่งมันจะแบบมีความเป็น feminine กว่าแบบ อย่างชมอย่างเงี้ยจะเป็นคนตัวแบนอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็จะดูแบบบางทีบางมุมมันจะดูแบบเก้งก้างเก้งก้างแต่สำหรับชมเวลาเจอผู้หญิงรูปร่างที่เขาแบบกลมๆแบบ มันก็ชมก็รู้สึกว่าแบบเขา feminine ดีดูเป็นผู้หญิงดูแบบเซ็กซี่ดีอะไรเงี้ยค่ะ ชอบชุดไหนเหรอ จริงๆ ชุดที่สองก็น่ารักดีนะคะที่อยู่บนเตียงที่เป็นเสื้อคลุมจริงๆเหมือนแบบเป็นเสื้อคลุมที่ใช้ใส่แบบ อยู่บ้านในห้องนอนอะไรเงี้ยแต่มันไม่ practical เราก็ไม่รู้จะคลุมอะไรเพราะ see-through ขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่แบบ pattern มันน่ารักดีค่ะ ก็ชอบคนตี๋ค่ะก็ยังยืนยันเหมือนเดิมใครมาถามกี่ทีกี่ทีก็บอกว่าชอบหนุ่มตี๋ก็ไม่ต้องเป็นลูกครึ่งก็ได้ค่ะก็ ไม่ต้องหล่อมากก็ได้ความหล่อทำอะไรชมไม่ค่อยได้ค่ะจริงๆชมชอบมองภาพรวมดูบุคลิกของเขาดูอะไรอย่างเงี้ยมันความลงตัวดู healthy อะไรอย่างเงี้ยค่ะดูสมส่วนในแบบที่เป็นเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เรื่องแข่งรถก็หยุดมาประมาณ 2-3 ปีแล้วค่ะ ไม่ได้แข่งแล้ว ส่วนมากคนก็จะบอกว่าเอ้ย contrast กันอะไรเงี้ยดูเป็นผู้หญิงเป็นอะไรเงี้ยไม่น่าจะมาทำอะไรแบบนี้แต่ช่วงนั้นก็ได้ภาพอีกแบบหนึ่งไปอะไรเงี้ยค่ะ ก็ไม่ได้แบบเรียบร้อยเป็นผ้าพับไว้อะไรเงี้ยนะถ้าเป็นผ้าพับไว้คงไม่ได้เจอกันที่ FHM <laughs> ก็ ไม่ค่ะเป็นคนไม่เจ้าชู้เลยค่ะ ก็ถ้าส่วนใบหน้าก็คงจำตาได้ก่อนอะไรเงี้ยค่ะที่ว่าน่าจะเป็นจุดเด่นที่สุด ส่วนถ้าเรื่อง body ก็คงความยาว <laughs> ระยางที่ยาว อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อย่างที่บอกคือ เป็นคนตัวแบนเพราะฉะนั้นก็จะได้บางทีจะได้เปรียบเหมือนกับเหมือนดูเหมือนผอมเพรียวอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้ว ไม่ใช่หรอกมันเป็นแบบเหมือนแบบเป็นข้อได้เปรียบ ของพันธุกรรมเราอะไรเงี้ยค่ะ
Nobody can stop in it or step in it. こっち be a girl with the guarantee. もちろん AOB なら ain't no hope. 欲張りな girl なら当然のこと欲しいものは誰が何と言おうと欲しいの Yes, we want more. 360度も台無し腹がる180
ถ้าเจอแฟนเจ้าชู้จะกำราบยังไงล่ะคะ ก็คงต้อง make sure ก่อนว่าเขาเลิกเจ้าชู้ถึงจะเป็นแฟนอะ
อ๋อคือเขาชูก็ไม่ยุ่ง
ใช่ถ้าคนเจ้าชู้ก็ไม่อยากยุ่งใช่แต่โอเค
ไม่ชอบ
background ที่ผ่านมาจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงแต่ว่าถ้าเขาพิสูจน์ตัวเองได้แล้วว่าว่าหยุดนะอะไรเงี้ยมันก็โอเค ก็สำหรับ FHM ปกนี้นะคะรู้สึก หายไปปีนึงเนาะประมาณปีนึงเลยค่ะก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันเชื่อว่าปกนี้สวยกว่าปกเดิมแน่นอนนะคะยังไงก็ติดตามด้วยก็ทุ่มเทเต็มที่ค่ะ